มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือนด่วนคนเกิดเก้าราศี เมษพฤษภมิถุนกรกฎสิงห์กันย์ตุลพิจิกและมีน อาจารย์วัยเปิดดวง หรือหมอดูโอป้าออกมาทำนายดวง สิบสอง ราศีนะคะ มีข่าวดีเรื่องอะไรบ้าง ราศีไหนจะรุ่งเงินพุ่ง ราศีไหนต้องระวังปัญหาติดขัด มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งมีดังนี้ค่ะ ราศีเมษจะมีข่าวดีให้ตื่นเต้น ดวงได้ของใหญ่ทรัพย์ใหม่ ธุรกิจเพิ่ม คู่นำโชคมาให้ งานรุ่งเงินพุ่ง ความรักเลิศ ราศีพฤษภจะมีเงินเข้ามาไวๆ เดินทางไกลไปต่างประเทศ คนโสดจะมีดวงสละโสดนะคะ ได้เจอเนื้อคู่หน้าตาดี เนื้อคู่สายเปย์ ราศีมิถุนมีเกณฑ์ได้เงินเข้ามาเพิ่มตลอดทั้งเดือน จะได้เงินก้อนใหญ่ที่ลงทุนไว้เห็นกำไร มีช่องทางโอกาสเพิ่ม ราศีกรกฎดาวพุ่งย้ายออกจากเรือนวินาศ ปัญหาคลี่คลาย การค้าจะเริ่มกลับมาคึกคัก ในช่วงนี้ปากจะพารวย ราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้เจรจาแบบลับๆ มีโอกาสได้เงินเข้าเพื่อจ่ายหนี้ปลดหนี้ หมุนธุรกิจ ราศีกันย์มีโชคใหญ่จัดเต็ม งานที่ลุ้นโปรเจกต์ที่หวังจะสำเร็จปิดการขายได้อย่างยอดเยี่ยมผลงานเด่น ราศีตุลจะมีข่าวดีเรื่องของงานและมีการลงทุนใหม่ๆ เห็นผลกำไร จังหวะดีในการเริ่มต้นธุรกิจหรือว่างานใหม่นะคะ ราศีพิจิก ดาวพุธย้ายออกจากเรือนมรณะ ไม่เครียดเหมือนเดือนที่ผ่านมา จะเริ่มได้ลงมือทำสิ่งใหม่ๆ ที่จะสำเร็จยิ่งใหญ่ค่ะ ราศีธนูช่วงนี้นะคะ มีสิ่งต้องเลือกต้องตัดสินใจให้เร็วๆนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต้องรอบคอบ ราศีมังกรดาวพุธย้ายออกจากเรือนอรินะคะ ต้นเดือนจะเริ่มมีคนดีๆเข้ามาช่วยผลักดันและก็ธุรกิจให้ก้าวหน้าค่ะ ดวงคู่พารวย ราศีกุมระวังปัญหาเรื่องของการเจรจา ติดติดขัดขัดในบางเรื่อง แต่ว่าแก้ไขได้เอาอยู่ค่ะ ราศีมีนจะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาให้ตื่นเต้น ทั้งเรื่องของโชคเรื่องของงาน การเงินสารพัดที่ลงทุนไปได้จะได้กำไรคืนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ